ตั้งแต่สายการบินราคาประหยัดเริ่มเฟื่องฟู การท่องโลกก็กลายเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ แต่นี่คือปัญหา สายการบินต้องการกระเป๋าเดินทางที่เบาเพื่อจะได้ประหยัดค่าน้ำมัน แต่พวกเราต้องการให้มันแข็งแรงพอที่จะไม่ทำให้ของที่ระลึกแตก อะไรคือคำตอบหนึ่งในนั้นคือกระเป๋าอลูมิเนียม โรงงานแห่งหนึ่งในเยอรมนีผลิตแต่กระเป๋าอลูมิเนียมน้ำหนักเบามา ห้าสิบ ปีแล้ว อลูมิเนียมแข็งแรงแต่เบา นั่นทำให้มันเหมาะที่จะใช้ทำกระเป๋าเดินทางอย่างมาก วัสดุที่ใช้ส่วนใหญ่เป็นอลูมิเนียมผสมแมกนีเซียม นั่นทำให้กระเป๋าแข็งแรงทนทานแต่ยืดหยุ่น ขั้นตอนแรกในการผลิตกระเป๋าเดินทางชนิดนี้ คือการทำแผ่นอลูมิเนียมให้เป็นร่อง แผ่นอลูมิเนียมจะถูกป้อนเข้าเครื่องรีดเพื่อดัดให้เป็นลอน ร่องในแผ่นโลหะมีข้อดีสองอย่าง อย่างแรกคือทำให้กระเป๋าดูเก๋า อย่างที่สองมีประโยชน์กว่ามาก คือทำให้แผ่นอลูมิเนียมแข็งแรงขึ้นเหมือนแผ่นเหล็กที่ใช้มุงหลังคาโรงรถ การอัดแผ่นโลหะให้มีทั้งส่วนเรียบและร่องทำให้กระเป๋าทนการกระแทก เช่นตอนที่พนักงานทำกระเป๋าหล่นโดยบังเอิญ จากนั้นเครื่องจะอัดแผ่นโลหะให้แบนอีกครั้ง ไม่เช่นนั้นเครื่องจักรตัวต่อไปจะทำงานไม่ได้ ตอนนี้เราก็ได้แผ่นโลหะที่ดัดและรีดมาแล้ว การทำกระเป๋าต้องนำแผ่นโลหะมาตัดให้เป็นรูปทรง แผ่นโลหะจะถูกยึดไว้บนฐาน ใบมีดอุตสาหกรรมจะถูกกดลงมาตัดแผ่นโลหะ นี่คือแผ่นอลูมิเนียมที่จะใช้ทำฝากระเป๋าข้างหนึ่ง เพื่อให้ฝาปิดเข้าหากันได้สนิท กระเป๋าหนึ่งใบจึงต้องมีสันขอบสองอัน ฝาละอัน คนงานวางสันขอบเข้าที่ เครื่องจะดัดให้สันขอบโค้งพอดีกับฝาแต่ละข้าง จากนั้นเขาจะยึดสันขอบให้ติดกันและพอดีกับตัวฝา งานของคนงานคนถัดไปง่ายมาก เขาแค่ทุบให้สันขอบติดกันแน่น ถ้าไม่แน่นกระเป๋าก็จะไม่กันน้ำและไม่แข็งแรง เช่นเดียวกับสันขอบ ฝากระเป๋าแต่ละด้านจะถูกดัดด้วยเครื่องมือพิเศษ แผ่นฝากระเป๋าจะถูกดัดให้เป็นรูปทรงที่กำหนดไว้ ตอนนี้คนงานก็ติดกรอบมือจับ และกรอบตัวล็อกได้แล้ว เพื่อความปลอดภัยคนงานต้องใส่ถุงมือเพราะว่าขอบอลูมิเนียมคมมาก เมื่อติดกรอบมือจับเข้าที่แล้ว เขาจึงนำสันขอบมาติดเข้ากับฝาเพื่อเก็บขอบฝากระเป๋า จากนั้นจึงยิงหมุดยึด ขั้นตอนต่อไปคือการติดมุมพลาสติก เพื่อเสริมความแข็งแรงให้โครงสร้างอลูมิเนียม สุดท้ายก็ติดล้อเข้าที่ มันอาจจะดูเบาหวิว แต่คุณคงไม่อยากจะหิ้วแน่ๆ ขั้นตอนที่มากมายอาจทำให้เกิดความผิดพลาดได้ อย่างไรก็ตามโรงงานแห่งนี้มีแผนกพิเศษที่ใช้เวลาทั้งวันในการทดสอบกระเป๋าแต่ละใบ นอกจากนี้พวกเขายังซ่อมกระเป๋าที่อาจจะถูกใช้งานมาจนหมดสภาพด้วย กลับไปที่โรงงานอีกครั้ง คนงานคนนี้กำลังติดส่วนประกอบที่มีประโยชน์หลายส่วนลงไปในกระเป๋า รวมทั้งตัวล็อกซึ่งจะช่วยยึดกระเป๋าให้ปิดสนิทและบานพับ ได้เวลาประกอบทั้งสองส่วนติดกันแล้ว เครื่องย้ำหมุดจะยึดมันไว้ด้วยกัน และตอนนี้กระเป๋าก็ปิดได้แล้ว โครงสร้างภายนอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังเหลืองานภายในอีกเล็กน้อย ขั้นแรกคนงานจะทากาวและปูทับด้วยผ้า นี่จะช่วยป้องกันเสื้อผ้าและของที่ระลึกให้ปลอดภัย จากนั้นก็ติดมือจับปรับได้แบบไฮเทคเข้าไป กระเป๋าอลูมิเนียมใบนี้จะทำให้คุณท่องไปทั่วโลกได้อย่างมั่นใจ แม้ว่าบางทีกระเป๋าอาจจะไปอยู่ที่สนามบินอีกแห่ง แต่อย่างน้อยมันก็จะไม่แตกเป็นเสี่ยงๆ
ปตทชวนรู้ฉลาดล้ำ รู้หรือไม่ ต้องรีไซเคิลกระป๋องโค้กถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กระป๋อง กว่าจะได้อลูมิเนียมมาทำกระเป๋าหนึ่งใบ